เออเออทำไมล่ะคะ
วันนี้กุดดาน จะได้รับ การต้อนรับให้เป็นสะใภ้เต็มตัว ตอนเช้าวันนี้ เราได้ออกจากบ้านนี้ไป กุดดานออกไป ในฐานะสมาชิกครอบครัว แต่ตอนนี้กุดดานได้แสดงพลังของแม่สามีแล้วล่ะ กุดดานทำหน้าที่ดูแลทุกคน นี่มันเป็นช่วงเวลาชีวิตใหม่เราจะต้อนรับกุดดานใหม่ โดยการทำพิธีกราหาประเวศ แล้วก็สะใภ้ของบ้านเราทั้งหมดนะ ก็จะได้รับการอารตีไฟใหม่ด้วย
ไปเถอะ
ฉันต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะ
อืมขอบใจ
ฉันขอตัว
อ๋อ ลูกจะเรียกไปนั่นมานี่ตลอดเวลาเลย วันนี้ลูกจะต้องอยู่ร่วมเข้าพิธี อยู่กับกุดดานในพิธีกราหาประเวศด้วยนะ
ฮะ งูนี่ จริงๆเลยนะเนี่ยลุง ลุงนี่โชคดีโชคดี วันนี้ได้อยู่กับฉันไปสวนกับฉันแล้วก็ได้เป็นพระเอกตัวจริงกลับมาบ้านเนี่ยก็มาทำพิธีร่วมกับฉันอีกต่างหากน่ะโชคดีนะเนี่ย
นี่บ้านฉันนี่
เออมัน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 ก็มันก็จริงเนาะ เออ คุณย่าคะ ให้หนูต้องเตะไหด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่แล้วกุดดานเราต้องเตะไหด้วยนะ
โอ้ดีมากๆเลยค่ะ
เอาล่ะนี่ไหจ้ะ หนูต้องเตะมันด้วย
เออไม่ไม่ต้องค่ะไม่ต้องหนูน่ะต้องเตะไห หนูรู้ค่ะ
อ๋อ
อืมเราจะต้องเตะมันให้หกออกจากไหแล้วค่อยเข้าบ้านไงล่ะคะใช่ไหม
อืม
<laughs> หนูรู้นะเอ่อบอกให้เลยค่ะว่าเนี่ยน่ะเป็นขั้นตอนที่หนูชอบที่สุดเลยค่ะชอบมากๆเลยด้วยหนูจะเตะหายแล้วก็เดินเข้าบ้านไป
อ๋อ
นี่แม่จะให้ผมอยู่ทำไมเนี่ย
อ๋อ
Guddan ทำคนเดียวก็ได้นี่
ลูกค่อยไปหลังทำพิธีเสร็จเรียบร้อย
โอ้ใช่ ถ้าอย่างนั้นหนูเริ่มเลยนะคะ
อืม
โอ้พระเจ้า ลูกเตะเราไม่มีแรงเฉยเลยอะ
อ๋อ
พิธีกราหาประเวทจบลงแล้ว
อุ้ย
แม่เห็นไหนี่ไหม
อืม
บ้านเราจะเละเหมือนไหนี่แหละครับ เพราะสะใภ้ของบ้านเป็นคนแบบนี้ ไม่ปลอดภัยซุ่มซ่าม
โอ้โห
ผมบอกแม่ได้เลย
แต่แม่เชื่อในตัว Guddan นะ
ใช่
Guddan ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขทุกคนเลย แล้วอีกอย่างเธอก็ดูแลครอบครัวของเราเป็นอย่างดี อ่านี่นี่นี่ แม่เอาสิ่งนี้มาให้ลูกสองคนด้วยนะ แม่เอารูปนี้ไปใส่กรอบ Guddan รู้ตัวว่าตัวเองเป็นแม่สามีที่ดีได้แล้ว อีกไม่นาน ก็จะได้ทำตัวเป็นเมียที่ดีอีกด้วยนะ
ขอตัวนะ
อ่ะเข้ามา แล้วก็เออยืนบนถาดนี่จะได้ทิ้งรอยเท้าตอนที่หนูเดินเข้ามาในบ้านยังไงล่ะ
ได้เลยค่ะ
เขาให้พระเจ้าปกป้องหนู ดูสิรอยเท้าหนูสวยมาก มันเหมือนกับพระแม่ลักษมีเดินเข้าบ้านเรามาเลย Guddan อยากจะบอกว่าหนูจัดการทุกอย่างได้ดีมาตลอดแต่หนูจะต้องใช้เหตุผลมากขึ้น งานบ้านเรามันเยอะ แต่หนูจะต้องปูทางให้ดี แต่ว่าหนูน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะเพราะย่าคนนี้จะช่วยหนูเองเลยละ เอาล่ะนะ จุดตะเกียงขอพรกับพระเจ้าด้วย แล้วก็จากพิธีหนูจะต้องเอามือไปประทับที่ผนังห้องพระ
เอ่อเหรอคะ
มันก็ จะแสดงว่าหนูเป็นส่วนหนึ่ง ของครอบครัวจินดานเรา
เดี๋ยวก่อนค่ะ พิธีแรกน่ะ หนูเข้าใจดีนะคะ แต่ไอการประทับฝ่ามือแบบนี้เนี่ย การที่ทิ้งรอยฝ่ามือไว้ที่ผนังแบบนั้นมันเป็นการแสดงว่า Guddan เป็นสมาชิกครอบครัวของเรา สำหรับแม่สามี บ้านน่ะมีความสำคัญมากที่สุด แต่คุณย่า Guddan เนี่ยเขาได้ให้สัญญากับเอเจเอาไว้ว่าจะไปจากที่นี่ หลังจากที่คืนเงินเอเจเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะทำไปทำไมล่ะคะ
งานบ้านเรามันเยอะแต่หนูเนี่ยจะต้องปูทางให้ดีไม่ต้องเป็นห่วงเพราะย่าจะช่วยหนูเอง
อ่า ใช่เธอพูดถูกมันก็เป็นความจริงนะธุรคาเรื่องสัญญาคืนเงินน่ะ ฉะนั้นช่วยรออยู่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวฉันกลับมา
โอ้พระเจ้าพระเจ้าตุรคาทำอะไรลงไปเนอะทำพลาดอีกแล้วนี่ดูสิคอยดูนะ Guddan ต้องไปหาทางตอบโต้เราได้เหมือนเดิม เฮ้ย
ฉันมีเบอร์แล้ว เดี๋ยวจะอ่านงานก่อนนะเดี๋ยวฉันติดต่อไปอีกทีไว้ค่อยหาทางกัน
นี่เงินน่ะ
อะไร หืม
เอาเงินมาให้ฉันทีสิ
เงินอะไร บ้าหรือเปล่าเนี่ยฉันคุยงานอยู่มาตัดสายฉันทำไม
เอาก็แล้วไงอ่ะก็โทรกลับไปใหม่ได้นี่ สีที่อยู่บนมือฉันน่ะมันติดหน้าของลุงแล้วล่ะ
นี่มันบ้าอะไรกัน ทำไมต้องมากวนฉันด้วยฮะมีอะไร
อันนี้เดี๋ยวก่อนสิ อย่างน้อยนะให้ฉันพูดให้จบก่อนได้ไหมว่าฉันจะพูดอะไรบ้างน่ะนี่เรื่องเงินน่ะช่วยเอาเงินมาทีสิ ฉันมาที่นี่เพื่อจะมาเอาเงินลุง
เงินบ้าอะไรของเธอ ฉันจะให้เธอทำไมล่ะ
ฉันไม่เข้าใจอย่างหนึ่งเลยนะ ลุงน่ะมีธุรกิจที่ใหญ่โตมากๆเลยทำไมแค่นี้จะไม่ได้ล่ะฮะ เงินน่ะ เงินของฉันไง เงินที่ให้ฉันน่ะ
งั้นเหรอ
นี่มันยังไม่ดี
นี่เฮ้ย ห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้นห้ามแตะต้องตัวฉันด้วย
อุ๊ย
เงินบ้าอะไรของเธอ เงินรางวัลที่เธอผ่อนให้ฉันนั่นเหรอแค่นั้นน่ะนะ
อ๋อใช่
แล้วจะเอาคืนไปทำไม
ว่าแล้วเชียว ว่าลุงเนี่ย จะต้องถามอะไรแบบนี้แน่นอนไร้กาจนะเราเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอก เอาล่ะก่อนอื่นไหนตอบมาทีสิ ว่าชื่อจริงของฉันน่ะชื่ออะไรบอกมาสิ ยืนเงียบอยู่ทำไมตอบมาสิ
Guddan
ไม่ ไม่ใช่แค่นั้น Guddan อักชัด จินดาน นี่คือชื่อของฉันไง จำได้หรือเปล่าว่าเมื่อวานน่ะลุงแนะนำฉันกับวิครามเขาว่ายังไงน่ะ ฉันชื่อ Guddan อักชัดจินดานไงไหนบอกมาทีสิ จะมาเรียกร้องเงินจากฉันที่มีนามสกุลเดียวกันได้ยังไงคิดถึงครอบครัวหน่อยสิ นี่ย่าน่ะเขาบอกว่าฉันน่ะเหมือนพระแม่ลักษมีลุงจะให้ฉันผ่อนเงินค่าบ้านตัวเองเนี่ยนะ ไม่ได้หรอกนะ ทำแบบนั้นไม่ได้ ฉันไม่มีทางเลือกหรอกฉันไม่ยอมเสียเงินน่ะ ยังไงฉันก็ไม่ยอมฉันไม่ยอมเสียเงินหรอกจำเอาไว้ด้วยเลยลุงยังไงฉันก็ไม่ยอม
ดีมาก เอาไปเก็บไว้
งั้นเหรอ ทำไมง่ายจังเลยอ่ะ คิดว่าต้องทะเลาะกันสักตั้งสองตั้งก่อนซะอีกอะ
ฉันขอเงินเธอเพราะว่าเธอจะออกจากบ้านหลังนี้ ตอนนี้เธออยากจะทำหน้าที่ของแม่สามีแล้ว ฉันจะเอาเงินจากเธอทำไมล่ะ เอาไปสิ ฉันจะทำงาน
แต่ฉันเอาไปไม่ได้หรอกนะ
ทำไม
ก็ ดูมือฉันสิมือฉันเปื้อนหมดขนาดเนี้ย
เราจะให้ทำไง ไปล้างมือแล้วก็มาเอาไปสิ
ไม่ ฉันล้างมือไม่ได้
Guddan ฉันไม่มีเวลามาไร้สาระนะเอาไป
ก็ได้ งั้นส่งมา งั้นส่งมาสิ
นี่ทำอะไรเนี่ย
จะให้ถือได้ยังไงเล่าก็ต้องทำแบบนี้แหละ นี่ส่งมาเลย
นี่เฮ้ย
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร เธอต้องการแบบนี้เหรออันตรา เธออยากให้ฉันแต่งงาน แล้วก็ได้แม่สามีใหม่ให้กับสะใภ้ทั้งหมด วันนี้เธอก็สมหวังแล้วนี่อันตรา
คุณย่าคะ คุณย่าเอาซองที่ผูกกับผ้าของหนูออกมาหน่อยได้ไหม ช่วยหนูหน่อยนะคะ เออ เปิดเลยค่ะ คุณย่าคะ นี่คือเงินที่หนูสัญญาว่าจะให้กับลุง แล้วเมื่อกี้นี้ หนูก็ขึ้นไปหาลุงเขาเพื่อเอาเงินให้เขาแล้ว นี่ธุรคา เธอช่วยรับเงินนี้ไว้ใช้ดูแลบ้านที ฉันจะเก็บเงินนี้ไว้ในห้องพระ แล้วอีกอย่างนะ ฉันมีเรื่องจะบอกว่า ฉันไม่ได้ติดลุงแล้ว แม้แต่รูปีเดียวจำเอาไว้เลย และจะไม่ไปจากบ้านหลังนี้ด้วย นี่ฟังนะ ว่าชื่อของฉันน่ะ ชื่ออะไรนะฮะ นี่ถึงแม้ว่าฉันน่ะจะฉลาดและเก่ง แต่ว่าบางครั้งก็แอบโง่อยู่เหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้น่ะ ฉันเข้าใจดีแล้ว แล้วลุงก็เข้าใจแล้วเหมือนกันนะ และชื่อของฉันไม่ใช่แค่ Guddan เฉยๆ แต่ว่าชื่อของฉันน่ะ Guddan อักชัดจินดาน มันหมายความว่ายังไงรู้ไหม บ้านนี้น่ะ เป็นของฉันแล้วไง และฉันได้เป็นสะใภ้ใหญ่ของบ้านหลังนี้ เป็นแม่สามีของพวกเธอทั้งสามคนเลย <coughs> แสดงว่า ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นเด็ดขาดเลย ไหนบอกฉันมาทีสิบ้านนี้น่ะเป็นของฉันแล้วแล้วทำไมฉันจะต้องจ่ายค่าบ้านตัวเองด้วยล่ะ ไม่มีทางหรอกนะ ไม่เห็นจะเป็นเลย อันนี้ธุรคา ฉันจะพยายามทำหน้าที่ให้ทุกคนได้มีความสุขเยอะๆ เธอจะได้ไม่ต้องบ่นฉันอีกแล้วไงล่ะ คุณย่าคะไปทำพิธีกันเถอะค่ะไปทำพิธีให้จบกัน
อ๋อได้เลยได้
อ่าค่ะ
ดูสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเราเน่ะหาทางไล่ Guddan ออกจากบ้านหลายครั้ง แต่ว่ายายนี่น่ะเก่งมากๆเลยนะพลิกเกมได้ตลอดเวลาเลยอะ
Guddan พูดถูกนะ หลังจากแต่งงานแล้วไม่มีคนไหนต้องจ่ายเงินเข้าบ้านตัวเองหรอกนะ
ธุรคา ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจแล้วนะ มาเถอะ Guddan เราไปขอพรกันดีกว่า
อันนี้เดี๋ยวสิธุรคา คือว่ากุญแจบ้านนั่นน่ะ เจ้าของบ้านอย่างฉันก็ต้องเป็นคนถือสิ